วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้ำตาจะไหลจนพ่อครูแม่ครูได้พูดแบบนี้เกี่ยวกับหนังคายอ้อ เราจะมาดูกันว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกกล่าวว่า คายอ้อ ภาพยนตร์กำลังมีกระแสขึ้น เรื่อยๆมีพ่อพ่อแม่แม่ศิลปินอีสาน มาร่วมอวยพรรับรองหนังเรื่องนี้หนึ่งร้อยล้านขึ้นแน่นอน คอมเมนต์ที่สองกล่าวว่า รู้สึกได้ถึงความสำเร็จของคายอ้อ ทั่วทุกสารทิศจะต้องรอชมผลงานการสืบสานประเพณีของไทยอีกแขนงของหนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ปังปังปัง คอมเมนต์ที่สามกล่าวว่า คายอ้อนางกวักมนต์เสน่ห์ให้ผู้คนหลงไหล แมนแมนค่ะก่อนหมอลำกลอน หมอลำศิลำเพิ่นขันห้าไหว้ครูค่ะแม่ป้า เป็นหมอลำกลอนรุ่นแม่บุญ ช่วงค่ะแม่แต่งกลอนลำ ให้ลูกศิษย์ลำหลายๆหมอลำ คอมเมนต์ที่สี่กล่าวว่า รอวันเวลา เอฟ ซี ตื่นตัวมากกับหนังเรื่องนี้ครับในรอบหลายๆปีเลยที่เดียวกับความรู้สึกแบบนี้ คอมเมนต์ที่ห้ากล่าวว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่สุดยอดมากครับสำหรับการจะสร้างภาพยนตร์สักเรื่องให้ได้คุณภาพและตรงตามหลักฐานของวัฒนธรรมหมอลำที่สืบทอดกันมาและยังเป็นองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจในการที่จะค้นคว้าหาข้อมูลได้ คายอ้อ สุดยอดครับ คอมเมนต์ที่หกกล่าวว่า คายอ้อของแท้บอสโจทำถึงเคารพครูบาอาจารย์ตั้งแต่เริ่มต้น ที่นำศิลปินแห่งชาติ มาให้ความรู้และเข้าถึงสถานศึกษาถึงแก่นวัฒนธรรมของหมอลำจริงๆ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ขอให้คายอ้อเป็นซอฟต์พาวเวอร์โอมอุ๋งอิงเพียงงองูงองูงองู คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แมนจ้าคายคือของไหว้อ้อคือครูคือคาถาถ้าถือได้จะดีถ้าทำบ่ดีกับเป็นบ้าคือเพิ่นว่ามันผิดครูผิดอ้อ ขา คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ตั้งแต่น้อยเคยฟังแม่บุญช่วงยุผูยุ่ยเปิดก่อนสิทธิประกาศแต่ละมือเพิ่นลำหินสาวว่ามาเห่าเต่าอีอย่างประมาณนี้ม่วนครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เดินมาถึกทางที่เอาครูบาอาจารย์มาให้ความรู้ เก็บข้อมูลเพื่อให้หนังสมบูรณ์ที่สุด คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เป็นภาพยนตร์คุณภาพแน่นอน ขอให้ประสบความสำเร็จ ดังๆปังๆสมบัติ อันล้ำค่าของอีสาน บอสโจสุดยอดมากค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ผมเข้าใจคำคายอ้อว่าถ้าเราไหว้ครูก่อนการแสดงหรือก่อน จะทำอะไรจะสำเร็จการงาน จะดีคนจะคนจะมาดูมาก เอฟ ซี เหลือล้นแต่ถ้าวันไหนผิดครูจากเรารุ่งเรืองทำอะไรก็มีแต่ล้มมีแต่ขาดทุนทำอะไรก็ไม่ขึ้นเพื่อนรักเพื่อนผุงหนีจากกหมดตัวอย่างเลยสมุดว่าก่อนน้องอุ๋งอิงยังไม่มาเกิดการผิดครูทำให้คนหนีวงแทบไปต่อไม่ได้แต่พอมาไหว้ครูคายอะอะอะไรอะไรดีขึ้นทำให้น้องอุ๋งเขามางานจ้างเยอะขึ้นคิดอะไรทำอะไรดีหมดตามความเข้าใจผมนะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ฟังคำว่าแม่นสตรีไปให้สุดขุดให้ถึง ขนคิงลุกทำให้ผมคิดต่อไปอีกนอกจากคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ทั้งจักรวาลว้าวคำนี้คงบอกเกินจริงขอให้หนัง คายอ้อประสบความสำเร็จทำให้ถึงว่าวดีแท้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แม่นความแม่บรมครูเพื่อว่าบอสต้องทำให้ถึงทำให้สุดปังแท้แน่นอน หนึ่งพัน ล้าน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อุ๋งอิ๋งต้องไหว้คารวะครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่งสิ่งเร้นลับดวงวิญญาณสังเกตน้องไหว้ดวงวิญญาณด้วยธูปดอกเดียวตอนท้ายก่อนขึ้นทุกครั้ง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พ่อปอฉลาดน้อยท่านแสดงความห่วงใยลูกโจลูกนุชที่ถูกขอแสดงความยินดีกับพ่อปอฉลาดน้อย เนื่องโอกาส ที่ได้รับปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์ด้วยครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ช่วยสนับสนุนหมอลำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปสู่ระดับโลกด้วยเถิด ครับ ยากยุกับพวกเขาจะเข้ามาเมื่อประสบผลสำเร็จที่ปลายทางเท่านั้นมันคือความจริง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คายอ้อคือยกอ้อยครูให้ลำคล่องลำบอดมีติดขัด ทำให้คนนิยมชมชอบรักใคร่หลงไหล ในน้ำเสียงเขาจะถือไหลอย่างห้าหมออย่างกะให้เชื้อท่าอ้อแตกหรือนอกอ้อนอกครูเป็นบ้าเป็นปอกกลายเป็นคนสิแตกคนบ้าพูดง่ายๆที่พูดมานี้ตอนเด็กพ่อเล่าให้ฟังตอนเด็กคายอ้อยก็ให้ครูเสร็จ หมอลำจากคนไม่สวยพอยกอ้อแล้วจะสวยมากๆขึ้นครูหล่อสวยทุกคนแปดทุก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พันล้านมาแน่นอนครับบอสหนังเรื่องนี้จะเป็นตำนานบอกเล่าให้ลูกหลานไปอีกนานเลยครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า หนังมันมีกระแสคนก็เริ่มสงสัยคายอ้อคือยังมันจะพาคนเข้าไปเบิ่งฟันธงเลยว่าหนังเรื่องนี้หนึ่งร้อยล้านขึ้นแน่นอน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า มันต้องจังซี่แน่แม้ที่สุดของที่สุดข่อยว่าหนังซีออกมาเกินความคาดหมายปังๆเด้อจ้าถาเบิ่งอยู่แล้ว คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า หมอลำบุญเพ็งนามวงศานามสกุลเดียวกับหนุ่มโจหมอลำบุญเพ็งเป็นลูกศิษย์แม่ข่อย จำได้ยามือแรงเพิ่นมาซ้อมลำลำความทรงจำนั้นยังจำได้เสมอแม่ข่อยเป็นหมอนมอลำละกรรุ่นแม่บุญช่วงถ้าแม่ยังอายุด้วยกันคงมีลูกศิษย์หลายๆรุ่นคิดถึงแม่เหลือเกินแม่ไปเป็นเทวดาบนฟ้าของลูกๆๆๆคอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สาธุพ่อครูแม่ครูบรมครูผู้สืบทอดท่านได้ประสิทธิ์ประสานไว้แล้ว คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คำที่พ่อเผินเว้าหลายคนบอกฮู้คำว่าอ้อแตกเป็นแบบไหน ผมอยากให้มีการแทรกเรื่องการทำผิดอ้อหรือเว้าถึงให้ผู้คนได้ฮู้นำผมบ่ได้เรียนอ้อแต่ก็นับถืออ้อแถนทำมาโดยตลอด คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สวัสดีครับบอสโจและชอนุชพร้อมทุกๆท่าน ที่อยู่ในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงผมว่าทุกๆอย่างที่พ่อครูแม่ครูได้พูดในคลิปนี้ท่านพูดถูกทุกอย่างครับต้องมีจิตใจให้แน่วแน่ใจต้องถึงทำแล้ว ก็ต้องทำให้ถึงท่านพูดถูกทุกคำครับบอสผมก็เชื่อว่าบอส และชอนุชเป็นผู้ที่มีแต่ให้และเมตตามาตลอดบุญวาสนามันจะแข่งกันไม่ได้ผมก็เชื่อว่าบุญบารักมีที่บอสและชอนุชที่ทำมาผมว่าฟามีตาแน่นอนครับแต่ที่แน่ๆถ้าภาพยนตร์ที่บอสสร้างนี้ถ้าขาดอีหลาคนเดียวผมว่าทุกๆอย่างที่ทำมาจบ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ